สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาเข้าแมปที่มีคนเฮี้ยที่สุดในเซิร์ฟนะ อ่ะฮะดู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 มันดูมันดูมัน อ่าเนี่ยครับ ดูมันเกียร์นะครับดูมันเกียร์เหตุสมน้ำลายแก ไม่ลองถึงสมน้ำลายนั่นเพราะว่ามันตบมือเอาแล้วก็หาเรื่องผมด้วย <laughs> ซึ่งมันยังไม่รู้ว่าผมเป็นใครซึ่งมัน ไม่ว่าช่องผมจะไม่ดังแต่ ยังไงไม่มีคนดูหรอกเพราะดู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  ดูมันทำดิ เห็นไหม บาปกรรมเข้าหา มีพระอยู่ในเซิร์ฟด้วยจำไว้มีพระอยู่ในเซิร์ฟจำได้นะว่ามีพระอยู่ในเซิร์ฟแต่ไม่รู้หรอกว่าออกเซิร์ฟไปยัง นี่นี่นี่ ดูดูดู เนี่ยเนี่ยเนี่ยด่ากันยับเลยดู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 ยากันด่าคนในเซิร์ฟฮะ เรียกผมว่าไอ้แจ๊บปากหมา จับแจ๊บ บักยับกับบักแจ๊บ <laughs> อ่าผมเป็นปัญญาอ่อนแต่ไม่ได้ปัญญาอ่อนขนาดนั้น โอ้ย มันติดอยู่ตรงนั้นแหละ มันออกมาไม่ได้แล้วก็ตามผมไม่ทันด้วย เอ้ย มันเหยียบหัวกันเองครับเนี่ยแหละทำไมผมถึงไม่ชอบออบบี้ ฮึบฮึบฮึบนี่เมื่อกี้เสียวมาก เห็นที่ ด้านซ้ายไหมครับ <laughs> เมื่อกี้ถ้ามองด้านซ้ายมันจะโคตรเลยเธอเลย โคตรแบบของโคตรเลย คลิปนี้อาจจะยาวผมขอตัดเลยแล้วกันไม่งั้นมันจะยาวเกินไอ้นี่ฮะไอ้นี่เนี่ยตรงเนี้ย แอดได้เลยไอ้เปรตเนี่ยแหละที่มันแกล้งผม <laughs> ที่มันเกลียนผมอะ <laughs> แอดได้ อันนี้ชื่อผมว่า เฮีย เฮียมันไม่รู้ตัวมันไม่รู้ตัวอะไรทั้งสิ้นผมประกาศประกาศว่าถ้าผมถ้าคุณเจอคนที่มีชื่อว่า D I A เนี่ยให้คุณน่ะห้ามแกล้งเดี๋ยวมันก็จะแกล้งตัวเองนะแล้วเออเลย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 เนี่ยเดี๋ยวมันก็โง่ตกลงไปเองฮะฮะเนี่ยเนี่ยก็คือผมเล่นกากนิดๆหน่อยๆครับ ใช่ผมเล่นกากตกมาหลายครั้งเลยให้ดูไปคลิปอื่นถ้างั้นผมขอตัดเลยตอนโมโหโคตรเลยแบบเนี่ยผมโมโหมากจนเผลอพิมพ์ภาษาเกาหลีได้ อะฮะ อะฮะ ผมยังงงอยู่เลยว่าผมพิมพ์ได้ไง งงแบบงงแบบฮะ ฮะเนี่ยมันตบบ่อยมากผมก็เลยจะแปลชื่อตัวเองไหนผมลองรอสักครู่นะ อ่ะ
เลขที่
ก็มันแปลว่าเลขที่ฮะ เนี่ยมันแปลว่าเลขที่
เลขที่ เลขที่
เลขที่ สงสัยมันเกลียดเลขที่ตัวเองมั้งดูดูดูซึก